นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า Worldwide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น และในตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยเห็น
อืม
แน่นอน
แน่นอนใช่ไหม
เพราะว่าหนึ่งคือเป็นของสะสมชิ้นที่สุดแสนจะมีค่า
เออหรือ
มีน้อยมาก
มีน้อยแล้ว
ที่สำคัญอยู่ในบ้านอาจารย์
อยู่ในบ้านจะคือบางทีน้อยคนละหนึ่งคือน้อยคนที่จะได้เข้ามาที่บ้านนี้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออสองก็คือของพวกนี้มันเป็นของสะสมส่วนตัวของท่านอาจารย์จริงบางทีก็เลยไม่ได้เอาไปโชว์ในห้องอัญมณี
ไม่ได้โชว์ในพิพิธภัณฑ์
เออ
หรืออีกหลายๆที่
ใช่ใช่
ที่ท่านอาจารย์เนี่ยมีไว้ให้ลูกศิษย์ได้เข้าไปศึกษา
ใช่เนี่ยเราถึงบอกว่าจริงๆของสะสมท่านอาจารย์เยอะมากนะ
อืม
ไอ้ที่ให้พวกเราเห็นห้องอัญมณีใต้ลานห้องทองคำอันนี้คือส่วนน้อย
อืม
ส่วนเยอะมีอีก
ตาโตต้องให้คำจำกัดความว่าของรักของหวง
เออ
ป่ะ
secret นั้นเรามาบุกบุกบุกดูของท่านอาจารย์กัน
ไปดู ค่ะ
อันนี้หลายคนเห็นแต่ว่าไม่รู้จากรายละเอียดของมันนี่อันนี้คือภาพที่ติดบนหลังผนังส่วนกวนนะเป็นภาพที่ติดหน้าห้องท่านอาจารย์ภาพนี้เนี่ยเกิดจากศิลปินนะครับทั้งหมดอัญมณีที่ใช้อันนี้เกิดจากอัญมณีนะ
อืม
เอาอัญมณีไปชิ้นเล็กๆมาเรียงต่อกันนะครับประกอบด้วยสามอัญมณีหลักๆสีเขียวนี่คือหยกสีแดงคือทับทิมสีเหลืองคือซิตรินแล้วก็สีดำที่เป็นต้นไม้นี่คือนิลอันนี้ก็มีเล็กน้อยเพื่อให้เห็น contrast ของมันนะครับมีใบ certificate
อืม
นะมี number ด้วยนะครับ
โอ้โหตอนนี้ซูม number ให้เห็นกันเลยนะคะ
เผื่อแทงหวย
ตาโตไม่ได้พูดนะคะป๋า
ภาพนี้นะนอกเหนือจากที่เป็นสร้างมาจากอัญมณีแล้วความหมายที่เป็นมงคลคือมันเหมือนเส้นทางที่นำพลังเข้าไป
อืม
เนี่ยการติดภาพแบบนี้สมมุติถ้าเราเปิดประตูโถงหน้าเข้ามาเราเห็นภาพแบบนี้มันจะดึงให้พลังเข้ามาติดอยู่กับภาพ
ค่ะ
นะมันเหมือนทางที่เดินโค้งเข้าไปในหมู่ไม้ภาพแบบนี้เป็นมงคลเป็นภาพเชิงลึกนะครับทำให้พลังเนี่ยมารวมกันงั้นตรงนี้ที่ท่านอาจารย์แขวนไว้เนี่ยท่านท่านอาจารย์ต้องการให้พลังมารวมกันเพื่อให้พลังเนี้ยสามารถที่จะเข้าที่ห้องนอนได้เห็นไหมหน้าประตูห้องนอนมีหมิงถางนะตรงนี้คือหมิงถางหน้าห้องนอนท่านอาจารย์ตรงนั้นเป็นภาพที่ดึงพลังให้มารวมกันแล้วก็พลังก็จะสามารถเข้าไปที่ห้องนอนได้
อืม
อันนี้คือรูปแบบในการตกแต่งอย่างนึงเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม นั้นหมายความว่าลูกศิษย์ที่เคยถามเราว่า
อืม
ภาพทิวทัศน์ภาพต้นไม้
อืม
อย่างไรดีอันเนี้ยเป็นแบบได้ดีอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
คือคือบางที่ต้องเน้นนิดนึงป๋าว่าบางทีก็เป็นภาพทิวทัศน์เหมือนกันแต่ในนั้นมีน้ำ
ก็ ใช่
หรือมันดูเป็นเส้นตรง
อ่า
ตรงไปนู่นเลย
ใช่
บางทีมันเหมือนการเดินจากไปอ่ะเราต้องตีความหมายของภาพด้วย
อ่า ถูกถูกถูกมันเป็นภาพเข้าหรือภาพออก
เออ คือ เอาง่ายๆท่านอาจารย์เคยสอนว่าสมมติว่าถ้ามีภาพแล้วมันจะมีสมมติต้องมีผู้คนอยู่ในนั้น
อืม ใช่ อ่า
พวก ความติดเนี่ย
อ่า
บางทีเขาจะเป็นคนน่ะเดินหันหลังเหมือนเดินเดินไป
หันหลัง เออ เหมือนเดินจากไปใช่อันนี้ต้องเดินเข้ามา
อืม ค่ะ
แล้วภาพนี้อ่ะตาโตพูดประเด็นนี้ดีมากเพราะว่าภาพนี้ทางมาเล็ก ทางออกใหญ่
อืม
อันนี้หมายถึงการเคลื่อนที่ออก
ค่ะ
เพื่อให้พลังไปที่ห้องนอน
อืม
แต่ถ้าทางเข้าเล็กแล้วไปบานข้างใน
ไปบานตรงนู้นน่ะก็คือการไป
อ่าอันนั้นหมายถึงทางไป เห็นไหมเออมันต้อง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 จินตนาการภาพไปด้วยมันจะได้เข้าใจ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ ใช่ใช่ใช่ เทคนิค
อ่าอันนี้คือของสำคัญชิ้นหนึ่งนะถัดมาอีกอันหนึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนรู้
อืม
อันนี้อัญมณีเนี่ยเขาเรียกว่า ruby zoisite
ค่ะ
ที่เห็นเนี่ยที่ที่เป็นสีสีม่วงๆเนี่ยอันนี้คือทับทิม
มันแทรกอยู่ใน
ก็คือ ruby ก็คือทับทิม
อ่าอ่า
อ่ะไอ้สีเขียวเนี่ยเขาเรียก zoisite
ค่ะ
เออมันเป็นอัญมณีเป็น ruby zoisite เขาแกะภาพเป็นทิวทัศน์บินเซียนอยู่บนเมฆ
โอ้นี่ป๋าตอนแรกมองอ่ะผ่านๆเราจะมีความรู้สึกว่าก็เหมือนก้อนอัญมณีก้อนหนึ่งที่เป็นหิน
อืม เอออ่า อ่าแต่นี่มันคือวิมานของเทพเซียนมีบันไดทางขึ้นไปวนไปมีศาลา
แต่ อืม
เห็นไหมแล้วมีแล้วมีเทพเจ้าอยู่
เหมือนเป็นเป็นถ้ำ
อืม
สูงสูงอะที่อยู่บนยอดของภูเขาสูง
อืม เนี่ยถึงบอกว่าอันนี้เป็นสาเหตุที่ท่านอาจารย์ทำไมถึงต้องเอาของชิ้นนี้มาวางบริเวณหน้าห้องนอน
ค่ะ
แล้วบริเวณที่นี้อย่างที่เราคุยกันเนี่ย มันเป็นใต้ด้วย
อ่าทิศที่ตั้งอยู่
อ่าสีเขียวแดงก็เพิ่มความเป็นมงคล
อืม สีเขียวแดงก็จะเป็นคู่ของความสุข
อ่านี่
นี่นี่เป็นต้นไม้
ใช่
รายละเอียดเยอะมาก
ถูกเห็นเห็นเห็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหนี่
อันนี้ภูเขา
พวกนี้มูลค่ามหาศาลทั้งนั้น
อย่างกับภูเขาโปปานะ
เออคล้ายๆนะคล้ายๆ
<laughs>
ตัวอันนี้ก็อันนี้อีกอันหนึ่งป๋าอยากให้ดูพอดีมาดูแล้วหลายคนไม่เห็นว่าเข้ามาแล้วก็เฉยๆอันนี้คือ clear quartz
ยังไง ค่ะ
ที่ใสมากนะแต่ตัวดูเนื้อมันนะใสมากแต่ที่เขาเราเห็นมันไม่ไม่ไม่โปร่งใสเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลอกออก
อ่าเขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเจีย
ไม่ได้แกะอ่ายังเป็นผลึกเดิมมันอยู่
อ่าเนี่ยหนูให้ดูก่อน คือของเดิมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จะมาเจียทำการแกะสลักหรืออะไรเนี่ย
ใช่ใช่ อ่าเป็นรูปมังกร
โอ้นี่
เห็นไหม
ใสมาก
เออความแพงไม่แพงของ clear quartz เนี่ยอยู่ที่ความใสของของอัญมณี แล้วยิ่งใสแล้วไม่มีรอย crack คือไม่มีรอยร้าวข้างในยิ่งแพงเข้าไปอีก
ค่ะ
ลูกกลมๆเท่าส้มเนี่ยเป็นแสน
อืม ค่ะและอันนี้ใหญ่ขนาดนี้ป่าเทียบมือหน่อยสิ
เนี่ยลูกกลมๆแค่นี้เป็นแสนแล้ว
ค่ะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงแพงเป็น double ไปเลย
อืม
นะอันนี้ก็คือชิ้นหนึ่งที่ท่านอาจารย์ชอบแล้วก็เอามาตั้งไว้หน้าห้อง
ค่ะ
นี่บางทีเราถึงห้ามเด็กๆมาไงดูดิมันวางได้แบบ
นิดเดียวใช่
หมิ่นเหม่มากเลยใช่ไหมถ้าไม่ระวังถอยไปชนเนี่ย
ก็
มีโอกาสใจสลาย
ไม่ต้องพูดถึงเลย
เออ
อืม
อ่ะนี่มาดูอีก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 มุมหนึ่งมุมนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเห็นเพราะว่ามันอยู่ด้านหลังท่านอาจารย์แล้วเราจะไม่ค่อยได้เข้ามาเดินบริเวณนี้ในตู้นี้เป็นของสะสมของท่านอาจารย์นะ มีหลายอย่างที่น่าสนใจ
หนูชอบมากอันนี้
อืม
จริงๆ
อืม
ป่าค่อยๆนะคะป่าค่อย
อืม การใช้กระจกเงาแบบนี้ใช้ได้นะแต่เราต้องรู้จากมุมมุมที่จะใช้
ๆอืมเพราะว่ามุมที่เห็นเนี่ยคือเขาสะท้อนเข้าไปที่ห้องนอน
อ่าไปไปทางนี้ อ่าแล้วก็ที่โต๊ะอาหารเขาจะผลักพลังไม่ให้มันเป็นมุมตาย
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
อันนี้คือฟอสซิลปลาของจริง นะ
อืม
อันนี้คืออัมพันธ์ อัมพันธ์โบราณจริงๆ
ค่อยๆหยิบนะคะป๋า
มีแมลงข้างใน
มีตัวแมลงอยู่ข้างในด้วย
ใช่
อืม โอ้โอ้
นะแล้วเนี่ยแล้วทุกชิ้นมันจะมีข้อมูลบอก
คือ certificate
อ่าที่มาที่ไปรายละเอียดเขาจะระบุบอกนะ อ่ะอันนี้อันนี้ขนขนตาโตมีขนเคเคสะสมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะอาจารย์มีขนแมมมอส
เออ อันนี้คือขนแมมมอสใครต้องรู้จักแมมมอสนะไม่มีใครไม่รู้จักนะมัน
อ่า ช้างดึกดำบรรพ์
ใช่ มีอายุเป็นล้านล้านปีนะ
เออ แล้วก็มีเหมือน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 ฟอสซิลอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะ
อืม
นะแล้วก็เป็นฟอสซิลแมลงเป็นพวกผึ้งที่มีอายุโบราณ
ค่ะ
ไม่ต้องออกมาแต่
เดี๋ยวซูมเดี๋ยวซูมเดี๋ยวซูม
อ่ะแต่ว่าอันนี้น่าสนใจ
นี่แมลง
หลายคน
ไหนดูสิ
ไม่เข้าใจนึกว่ากล่องไม้ขีด
นี่ตาโตเองเข้าใจว่าเป็นกล่องไม้ขีดอยู่ตั้งนาน
เอออาจารย์เอากล่องไม้ขีดมาทำไมเป็นที่ระลึก
มันคงจะต้องเป็นพิเศษอะไรสงสัยเป็นตราของพวกเนี่ย
อ่า
นักบินอวกาศแน่ๆเลยทำจากกล่องวิเศษ
ไม่ใช่ สำสำคัญที่สุดมันคือหินเนี้ยมาจากพระจันทร์
หินนี้นำมาจากพระจันทร์
นี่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 
อื้อหือขอซูมหน่อยค่ะ
อืม
เท่านี้เอง
เนี่ยคือพลังของพระจันทร์จริงๆแหละเพราะมันเป็นหินที่มาจากพระจันทร์
อย่าขยับนิ่งๆหน่อย
โอ้ป่านี้มือไม่ค่อยนิ่ง
หินนี้มาจากพระจันทร์
อืม
เทียบกับนิ้วของป่าแล้ว
เนี่ยเล็กนิดเดียว
เป็นสะเก็ดจริงๆด้วย
เอ้ามันเอามายากเลย
เออ
เขาต้องเอายานอวกาศไปคีบมา
นึกว่าเอามาจากที่ติดตัวนักบินอวกาศมาบังเอิญติดอะไรตาม นี้มา
อันนี้ เอ่อ
แอบกระซิบ
ประมาณหกพันเหรียญ
นะคูณเข้าไป
คูณสามสิบ
จ้ะ
หกหกพันก็หกหมื่น หกหมื่นก็คูณสามสิบแปดแสนกว่าบาท
อย่าคิดเลย
อืม อันนี้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มาไกลกว่านิดนึง
อันนี้มาจากดาวอังคาร
ดาวอังคาร เออ
โอ้ย นี่ค่ะ
อืม
แทบจะหยุดหายใจกันเลยนะคะตอนนี้
ใช่ มันมือสั่น
อืมอืมอืม
อ่ะ
สวยมาก
เออ แล้วก็มีพลังก็ราคาพอๆกัน
ค่ะ
แต่สองชิ้นนี้มาจากมาจากนอกโลกใช่ไหม
ใช่
มีอีก
มีอีก
มีอีกชิ้นหนึ่งไอ้ชิ้นเนี้ยสุดยอด อันนี้คือส่วนหนึ่งของอุกกาบาต
ค่ะ
นะนี่
อืม
อุกกาบาตชิ้นนี้ได้ชื่อว่าเป็นอุกกาบาตที่สวยที่สุดในโลก มีโอกาสที่มันจะตกลงมาในโลกแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะ เออ
อืม
แต่เราดูถือแล้วกันปานั่งยองๆแล้วถือกันนะ เขาเรียกว่ามันเป็นส่วนผสมระหว่างโลหะไอ้ที่มันทึบๆนั่นคือโลหะมันๆนะ
อืม
ไอ้ดำๆนั่นน่ะจริงๆถ้ามาส่องแดดมันจะใส
ค่ะ
มันจะเป็นสีเหลืองอำพัน
อ๋อคือมันใสนั่นแหละแต่ว่า
เออ
พอดีดูตรงนี้มันก็เลยเหมือนมันเป็นอะไรด่างๆ
ถูก อา
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วพอพอเห็นอยู่ว่าเป็นสีเหลือง
อายุมันนิดเดียว
ๆอืม
เท่าเท่ากับโลก
อายุนิดเดียวเท่าเท่ากับโลกเอง
ประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปี
แค่นั้นเองนะจ้ะอืม ที่ตกลงมานะ
มัน มันมันก็เลยเป็นอุกกาบาตที่ที่สวยและแพงที่สุดในโลกนะเขาเคยมีการขายกันนะไอ้ลูกใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆนี่นะ
อืม
เอ่อประมาณเป็นพันล้านอ่ะ
อืม
เพราะชิ้นนี้นี่นี่อันนี้ชิ้นนี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสักเจ็ดแสน
อืมอืมจ้ะ แค่นี้
<laughs> เออแค่นี้แล้วก็เอาวางไว้เหมือนของไม่มีราคา
อืมแล้วคิดดูว่าจะมีใครมันต้องเป็นของที่แบบว่า ต้องบอกก่อนว่าคนที่เขาชอบจริงๆอ่ะ
ใช่
นะเขาถึงจะแบบว่า กล้าที่จะ
เอาไปให้เราซื้อเราก็ไม่ซื้อ
ซื้อมา ไม่ซื้อ ยังไงก็ไม่ซื้อ <laughs> เอาไปซื้อรถดีกว่าไหม
เออ ใช่ได้รถคันหนึ่งเอารถมันจอดทิ้งไว้
อืม
อันนี้ อาจารย์คิดไม่เหมือนเรา
ค่ะ
นะของทั้งหมดนี้มันคือพลัง อาจารย์มองในรูปแบบของพลังงาน
อืม
นะอุกกาบาตเนี่ยมันเป็นความ เขาเรียกว่ามีพลังที่ ทรหดที่สุดละผ่านการเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศ จากลูกใหญ่ๆจนมันเหลือแกนมันเล็กนิดเดียวแล้วตกลงมาที่โลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะมีพลังในการทนทนทาน พลังที่อย่างเช่นอาจารย์บอกว่าถ้าทางเต๋าเนี่ยเขาจะเอาไว้ติดตัวเวลาไปในทะเลทรายไปในที่แห้งแล้ง มันก็จะให้พลังในการอดทนการทนความร้อน หรือว่าเป็นพลังที่เป็นมงคลนะยิ่งใหญ่แล้วแหละมันคือจักรวาลอันนี้คือคือความคิดของท่านอาจารย์
อืม ค่ะ
นะแล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นเต่านะ
หืม
มันเป็นอัญมณีมันไม่ใช่เต่าหรอกแต่มันลักษณะของมันเกิดมามันเป็นรูปเหมือนกระดองเต่า
เหมือนจริงแหละ
เนี่ยเห็นไหมเหมือนตัวเต่าเลย
โอ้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 อันนี้คือ กระดองและอันนั้นคือทะทะ
ลายมัน
ท้องท้องไหนป๋าป๋าหันท้องมาให้ดูหน่อย
เหมือนไหมท้องมันก็เหมือนใช่ไหม
เหมือนมากเลย ใช่
เออมันเป็นอาเกต
อันนี้คืออัญมณีประเภทอาเกต
ใช่แล้วคาดว่านะข้างในนี้จะมีน้ำ
อืม
อืม
เพราะมันมีเสียง
ถ้าเวลาเขาผ่ามามันไม่ได้มีเสียงนะ
มีเสียงไหมกุ๊กกุ๊กไหม
ไม่มีเสียงแต่ว่าโดยปกติพวกนี้มันจะเป็นจีออสมันจะเป็นโดมข้างใน
ค่ะ
แล้วมีผลึกใสๆเล็กๆเวลาตัดออกมาแล้วมันจะมีน้ำอยู่ข้างใน
อ่าอ่าอ่า เออเพราะดูความโป่งพองของมันมันเหมือนการควบแน่นที่เวลาก่อนที่มันจะเป็นรูปอย่างนี้ได้แสดงว่ามันมีความร้อนแล้วห่อหุ้ม
อืม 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 อืม
อะไรสักอย่างซึ่งเราคาดว่ายังไงก็ต้องเป็นน้ำอืม
ใช่ใช่ใช่เหมือนกับ ลาวามันไหลมาแล้วมันมันมันม้วนเอาน้ำเข้าไป
เออ ค่ะค่ะ
อันนี้มันดูไม่เห็นว่าน้ำข้างในเดี๋ยวเราไปดูอันที่มันเห็นน้ำกัน
อืมจริงๆมันก็คล้ายๆฟองอากาศเหมือนกันนะแต่
เออมันคล้ายๆกันนั่นแหละนะ
ค่ะ อ่า
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน อ่ะอันนั้นมันไม่เห็นน้ำแต่อันนี้เห็น อันนี้คือ clear quartz ที่มีน้ำหรือในภาษาฮวงจุ้ยเราเรียกว่ากู่ก้าน
ค่ะ
เป็นห่วงแล้วก็จุ้ยคือมีน้ำมีลมอยู่ในนี้ นี่
อันนี้ นี่
เห็นไหมเนี่ยเห็นชัดเลย้
เห็นแล วเออจะโตขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ
นะ เออเขาทำให้มีสปริงแบบนี้เพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ให้เห็นน้ำข้างในนะ
ค่ะ
อ่าบางทีอย่างที่ป๋าอธิบายแหละมันอาจจะเป็นก้อนน้ำแข็งที่โดนลาวาแล้วม้วนม้วนแล้วก็บังเอิญน้ำ คือเอาเข้าไปก็ไม่ได้นะ
ใช่
เอาออกก็ไม่ได้
อืมมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนิรันดร์
เออมันเป็นมันเป็นความมั่งคั่งที่อยู่ในใน ในหินนิรันดร์
ใช่ แล้วก็จะบอกว่า ตาโตเคยคิดนะ
อืม
ว่าสมมติถ้าเอาน้ำ ของมันออกมาได้อาจจะเป็นด้วยกระเทาะหรืออะไรก็ตาม ถ้าได้กินเนี่ย
อืมเป็นอมตะ
จะเป็นอมตะ
อ่าไม่ใช่ตาโตคิดมีคนทำแล้ว
แล้วเป็นไง
เป็นเป็นคนญี่ปุ่น
ล่ะค่ะ
เขาเชื่อว่าน้ำในเนี้ย มีพลัง
นั่นไงเห็นไหม
นะนะทำให้เป็นอมตะเหมือนที่เราบอกนั่นแหละ
อืม
กินแล้วจะมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นอมตะเพราะว่า
ใช่
มันสะสมมันสะสมพลังงานที่อยู่ในตัวนี้มาจนเพราะว่ากว่าจะเกิดเป็นหินได้ก้อนหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่พันล้านปีมันก็ต้องค่อยๆมีแรงดันมีทุกอย่าง แล้วมันยังคงสภาพอยู่นี้ได้ถ้ามันมีรอยแคลกรอยแยกปุ๊บน้ำมันก็ค่อยๆระเหยออกมาเออ
ซึมออกมาหายไป
แต่อันนี้แสดงว่ามันไม่มีหรอกมันเป็นโพรงอยู่ข้างใน
แล้วตอนนี้คนคนนั้นที่กินน้ำเข้าไปเป็นไงบ้างคะ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นพวกญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาจะญี่ปุ่นเขาจะกว้านซื้อแบบนี้ไปมันเลยทำให้
อืม
ให้อัญมณีที่มีน้ำอยู่ข้างในที่เรียกว่ากู่ก้านเนี่ยแพงมาก
เขาอาจจะเป็นเทพไปแล้วตัวใส
นะ อาจารย์เคยมีให้ลูกศิษย์ บูชาไปเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมีอยู่เหมือนเป็นฟอง
ใช่ อืม นิดเดียว
เออกิ้งไปกิ้งมาอันนี้ถ้าจะได้เยอะอยู่
อืม
นะ เดี๋ยววันหลังต้องลองลองเจาะไปกินดูบ้าง
ไม่ได้นะถ้าเจาะนี่รู้เลยว่าใคร
เออ
อืมเพราะ
นะหมดหมดหมดกัน
ค่ะ
เออนะอ่ะ
อ่า
แล้วก็อีกอันนึงนี่ตัวนี้ตัวนี้ที่เราบอกว่ามันก็ยังอยู่ในกึ่งกึ่งใต้เหมือนกันก็ตัวนี้ก็เลยตั้งหงแดง
อันนี้ดู เหมือนกับว่าเกร็ด
เป็นฟินิกซ์เป็นเหรียญ
นะฮะเป็นเหรียญเหรียญจีนด้วย
อ่า ใช่ใช่ใช่ ไอ้พวกนี้เขาเรียกหลิวหลีเนี่ยนะเนี่ย
อืม โอ้เสียงใสมากป๋า
เออมันเป็นมันเป็นไม่ใช่แก้วนะไม่ใช่พลาสติกนะมันเป็น
ค่ะหลิวหลีคือหินภูเขาไฟที่เกิดการควบแน่นน่ะ
หลิวหลี หินภูเขาไฟ ใช่ใช่
งุ้ง
มันเกิดมันเกิดโดยที่เหมือนกับเป็นคริสตัลธรรมชาติที่ป๋าป๋าบอกท่านอาจารย์ชอบแบบนี้อืมมากเลย
ค่ะ
แล้วแบบนี้มีเยอะมากในบ้านบ้านภูเขา
อืมคือบางชิ้นของหลิวหลีมันอยู่ที่ว่าตอนที่มัน ไปควบแน่นเนี่ยมันไปเจอแร่ธาตุหรืออะไร
อะไรใช่ใช่
อันนี้มันสีแดงล้วน
อ่าสีแดงส่วนใหญ่จะไปเจอ copper
อ๋อ
หรือไม่ก็ตะกั่ว
ค่ะ
จะทำให้ออกเป็นสีแดง
บางที่ก็ถึงกับเจ็ดสีเลย
ใช่ใช่หรือส่วนใหญ่ที่ที่มันหาเจอง่ายมันจะเป็นสีเดียวทึบๆอย่างเนี้ยอย่างนี้ก็เป็นสีเดียวทึบๆอันนี้ก็เป็นเหลี่ยมๆเหมือนกันเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ อันนี้สวยนะคะเป็นเขียวหมอก
เออ
อืมทีนี้ช่างช่างศิลปินนะต้องบอกว่าอย่างนี้
คือเมื่อก่อน เมื่อก่อนใครมีไม่ได้ไงมีติดคุกโดนประหาร
อ๋อเป็นของมีค่าอันล้ำเลิศ
เป็นของวิเศษ
ค่ะ
มีได้เฉพาะกษัตริย์
อืม
อืมเพราะฉะนั้นมันจะถูกส่งเข้าไปในวัง
ค่ะ
ของที่อยู่ในวังจิตรกรเขาก็จะแกะสลัก
ฝีมือต้องต้องบอกเลยว่ามันคือ ไม่ธรรมดา
อืมเนี่ยแล้วอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยช้างเนี่ยนี่ก็ใช่
อืม
นี่ก้อนใหญ่
ค่ะอันนี้จะก้อนใหญ่หน่อย
อืม อาจารย์ชอบของของแบบนี้มากแล้วก็ มีไว้เยอะพอสมควร
ค่ะ
นะอ่ะเดี๋ยววันหลังเรามาดูต่อมีอีกเยอะเลยนี่แค่มุมเดียวนะในในในบ้านท่านอาจารย์มีอีกหลายมุมและมีอีกของอีกหลายชิ้นที่น่าสนใจและพวกเราควรจะรู้ไว้เป็นเคล็ดในทางฮวงจุ้ย
อืม ค่ะ
ไว้เรามาเจอกันตอนหน้า